สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มี 5 ประตูสวยๆ มาฝาก 1 คันนะครับ 5 ประตูสปอร์ต Ford Fiesta นะครับ คันนี้ปี 2011 เป็นโฉม Minor Change มือเดียวป้ายแดงนะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างขับไกลได้สบายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 145,000 บาทนะครับ รถอยู่คลอง 7 ปทุมธานีนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปได้เลยครับ ขอรูปขอวิดีโอได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีคลิปรอบคันด้วยนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้เป็นตัว S Sport นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซนล็อก Airbag ABS นะครับ ใครสนใจนะครับ สภาพงามๆเลยครับ ใส่ล้อแม็กมาสวยๆ นี่ครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ 5 ประตูสปอร์ต Ford Fiesta ปี 2011 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ 140,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถทุกคนนะครับ สนใจโทรเจรจาก็ได้นะครับ สอบถามเข้าไปได้เลยครับ ใครอยู่ใกล้คลอง 7 ปทุมธานี ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวลองมาชมคลิปรอบคันดูนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ นี่เลยครับประมาณนี้นะครับ สีสวยสมบูรณ์เงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจนะครับสำหรับคนที่เข้าใจและชอบ Ford Fiesta นะครับ ราคาสภาพคันนี้สวยๆเลยครับ ใส่ล้อแม็กมางามๆ สีก็เงาฉ่ำนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถาม อยู่ใกล้ก็มาเช็คทดลองขับนะครับ รถคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่ตัดต่อ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแต่อย่างใด บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ การันตีการจัดส่งนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ เป็น 5 ประตูมือเดียว สภาพนี้ราคานี้นะครับ เป็นเงินสดนะครับ สนใจโทรเจรจานะครับ สีสวยเงางามนะครับ เคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ขัดเคลือบทำความสะอาดดูแล เก็บงานมาให้แล้วนะครับ สมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้าด้วยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สภาพแบบนี้ถูกใจเน้นโทรเลยนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดครับ รถสภาพแบบนี้ปี 2011 145,000 บาทนะครับ ขายเงินสดนะครับ ใครสนใจถูกใจโทรเจรจาสอบถามไปได้เลยครับ กับเบอร์โทรและไลน์ที่ให้ไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครชอบและเข้าใจ Ford Fiesta นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ก็มาชมได้ครับ มาเช็คได้ครับ มาดูรถทดลองขับได้ครับ เน้นเลยครับ โทรเจรจาสอบถามไปเลยนะครับ นี่เลยครับไลน์ก็มีโทรก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ คันนี้สวยๆ สภาพดีๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจดูได้นะครับ โดยรวมรถสวยครบจบในคันนี้แน่นอนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ โทรเจรจานะครับ ใครไม่มั่นใจไม่เข้าใจโทรได้เลยครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ กับ Ford Fiesta ตัว S Sport ปี 2011 มือเดียวป้ายแดง เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ ไม่เคย ติดแก๊สหรือไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบครับ